สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมย์จะพาทุกคนมาลองชิมทุเรียนเทียบกันแบบราคาหลักพันหลักร้อยจนไปถึงราคาหลักหมื่น มูลค่าที่เมย์ซื้อไปนะหมดไป 8,000 บาท ต้องตามหาเหรอ
ทายว่าล่ะ
ว่าทุเรียนที่แพงที่สุดที่เราซื้อมาคืออันไหนเหรอ ยากละ สวยละ ไม่คนใดก็คนหนึ่ง
มัน
อุ้ยหน้าแหกเวอร์ เนื้อกรอบ อร่อย หอม ตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่ตลาดอตกค่ะทุกคนวันนี้มาตามล่าหาทุเรียนเพราะว่าได้ข่าวว่ามันเป็นหน้าทุเรียนแล้วแล้วเมย์ก็มากรุงเทพพอดีก็เลยอยากกินทุเรียนนะคะที่แบบว่าเขาว่ากันว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทุเรียนมันปาไปกิโลละเป็นหมื่นแล้วอะเดี๋ยวมาดูซิว่าทุเรียนราคาแบบโลหลักร้อยหลักพันกับทุเรียนโลหลักหมื่นมันรสชาติต่างกันจริงปะไปดูกันค่ะ วิใดๆก็คือรอบนี้เมย์จะแบบ blind taste นะคือมาเดินเลือกทุเรียนก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวจะให้พี่นิกเป็นคนซื้อแล้วก็ปิดหูปิดตาผมจะแบบ blind taste เลยว่ารสชาติมันต่างกันจริงปะไม่มี bias แน่นอนเพราะว่าผมว่าผมน่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เห็นทุเรียนเยอะมากเลยอะ
ชุดน้องอ่ะ
ไป อะไร cover ไง cover เป็นทุเรียนผมก็เป็นหนามๆปะ คือตอนนี้ทุเรียนอ่ะมันมีหลายสายพันธุ์ใช่ปะเมย์เป็นคนแบบเพิ่งฝึกกินทุเรียนใหม่ๆทุกคนก็จะกินเป็นแค่หมอนทองที่มันกลิ่นไม่แรงมากแต่อันอื่นอ่ะไม่ค่อยเคยกินเท่าไหร่อันนี้สารภาพเลยก็เลยกินได้แต่หมอนทองนะคะแล้วก็เห็นว่ามันมีแบบก้านยาวนกหยิบชะนีไข่ชะนีอะไรอีกอะชะนีเฉยๆอะ อ่ะปะเดี๋ยวไปหาก่อน หนูกินเป็นแต่หมอนทองอ่ะเอากรอบนอกนุ่มในเขาให้ชิมด้วยเหรอชิมก็ได้รับไปก่อนชิมไปก่อน
ชิ้นเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้เรียกว่าเนื้อไก่ฉีกไหมอ่ะ อร่อยเหรอ อร่อยจังเลยอ่ะแล้วหนูชอบหมอนทองทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
หนูชอบเป็นเนื้อฉีกๆเมื่อกี้ ทุกคนคะอันนี้คือเมย์ฝากพี่นิกไปซื้ออยู่นะคะจะได้ไม่ต้องรู้ว่าเขาหยิบชิ้นไหนให้เมย์นะแล้วก็อันนี้ดูราคาตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบหมอนทองอ่ะขีดละ120นะคะทุกคนเท่ากับว่าโลหนึ่ง 1,200 ก็เป็นโลละ 1,200 ก็คือโลละพันต้นๆโอเคอยู่นะ ซื้อมาแล้วคุณนิกซื้อมาเรียบร้อยไหมจ๊ะ
เรียบร้อย
น้องขอดูแบบอีกได้ไหมอ่ะเขามีขายเยอะมากเลยอ่ะคือมันแบบ
แต่จริงๆเหมือนมันต่างราคาเขาต่างกันที่สายพันธุ์สายพันธุ์ต่างกันนะราคาก็เลยต่างกันก็คือหมอนทองอ่ะโลละ1,200ที่เราซื้อมานี้แต่ว่าถ้าเป็นก้านยาวอ่ะโลละ2,000ถึง3,000
มันน่ากินอ่ะ อ๋อแต่เมื่อกี้ที่กินเมย์รู้สึกว่าต่างจริงคือก้านยาวมันเป็นแบบข้างในมันเป็นเละๆอ่ะเป็นครีมเลยอ่ะแต่เมย์ชอบได้เคี้ยวอ่ะเดี๋ยวเมย์ขอดูร้านนี้ก่อน สวัสดีค่ะ ขออนุญาตดูหน่อยค่ะอุ้ยอันนี้ก้านยาวขีดละ250พี่นิก
หยิบนี่เนื้อมันเป็นไงครับ
มัน นกหยิบคืออะไรนะคะ มัน
ออกมัน
ทำไมหนูไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ แบบว่ากลิ่นแรงปะอ๋ออันนี้คือเนื้อนกหยิบค่ะ แต่ก็คือยังไม่เข้าใจอยู่ว่าทำไมนะทำไมถึงเรียกว่านกหยิบ กลิ่นรุนแรงอยู่นะ มันเนาะหวานอยู่นะ
เนื้อกรอบไหมหรือเนื้อไง
เนื้อสุก
เนื้อซื้อพอดีค่ะ
อ่ะส่วนเมียงชอบหมอนทองอยู่ทางนั้นอะ
หมอนทองก็อร่อยพี่ลองชิมดูหมอนทองดีกว่า
อุ้ยอันนี้มันดูแบบเป็นเส้นเลยอะ
อ๋อ
กรอบจริง
แต่มันไม่ค่อยมีกลิ่นแรงดีอะแต่นี่ไม่ได้กลิ่นเลยเลยหรือไปกินนกหยิบแล้วคือตอนนี้จมูกไปละหลังจากกินนกหยิบอะมันหอมมากจนแบบ
จมูกได้ตายจากดิฉันไปละ อร่อยหอมหอมกำลังดีอะตอนนี้นะคะก็คือปล่อยให้พี่นิกเขาซื้อก้านยาวไปให้ เพราะว่าชิมไปชิมมาเอ้าก็อร่อยอยู่
เป็นนุ่มๆอยู่เป็นแบบหอมๆอะคือเมื่อกี้นกหยิบมันหอมไปหน่อยคือกลิ่นมันแรงแบบว่าหมอนทองอะ
ก็ไม่ได้กลิ่นเลย หมอนทองเมื่อกี้อาจจะแบบสุกน้อยไปหน่อยนะจ๊ะ แล้วเรื่องราวการมาเลือกทุเรียนที่เนี่ยเลือกยากนะเพราะทุกร้านน่ากินหมดเลยอะ มาค่ะทุกคนจะพามาร้านเจนิดเจ้าดังนะคะ ที่แบบว่ามีประเด็นเยอะมากเพราะว่าขายราคาแบบ จุกมาก ทุเรียนราคาโลเป็นหมื่นรสชาติเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
จองไว้เปล่าลูก
ไม่ได้จองค่ะ ไม่มีเหลือแล้วเหรอ
มีเดี๋ยวพี่
หนูซื้อนิดเดียว <laughs> ไม่เยอะเอาไปซื้อไปชิม
ชอบอะไรมีในใจยัง
ปกติหนูกินหมอนทองค่ะ
อ้าวแล้วหนูเคยกินก้านยาวยัง
เคยเพิ่งเคยเมื่อกี้หนูไปลองข้างนอกมาเพิ่งเคยกินเหมือนกันค่ะ มันจะนุ่มๆโคตรอร่อยเลยเหรอ
หมอนทองของพี่นิดโคตรอร่อย
อุ้ยทำไม
ทองลูก
ชิ้นใหญ่จัง
ของพี่นิดเลย
พี่นี่มันชิ้นใหญ่เกินป่ะอ่ะพี่นิดแบ่งกัน
เคยมาหนูต้องชิม
อันนี้คือหมอนทองนะคะ
นั่นก็เรียกหวานน้อย10%
อันนี้หวานน้อยแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่10%
มันหวานอยู่นะ
เป็นไปแล้ว
ของหนูหวานเท่านี้หนูก็โอเคแล้วอ่ะไม่รู้ไม่กินหวานมากหนูขอแบบที่มันเป็นพรีเมียมหน่อยอะค่ะพี่นิดเอาไปลอง
ขีดละ1,200นี่ไงพี่นิดจัดไปให้
อันนี้ขีดละ1,200อ๋อโลละ12,000อ่ะโอเค เดี๋ยวลอง
นี่แหละที่จะเมื่อกี้ซื้อไป55,600ซื้อไป3กล่อง
ซื้อทุเรียนหมด50,000
แต่ละแก้ว
โอเค หนูมือใหม่หนูเอาสักประมาณขีด2ขีดขำๆหนูกินไม่หมดนะพี่นิด เดี๋ยวไป admit โรงพยาบาลเลยนะ หนูแบบว่าความดันขึ้นน้ำตาลพุ่ง
อยากเป็นประสบการณ์เนี่ย
มาทั้งทีทุเรียนหวานร้อยเป็นอย่างไร
อยากชิมได้ไหม
ไม่เอาหนูกินเมื่อกี้หวานละ
เลยลองเลย
อืม อืม
แต่คือชิมไปรู้เลยแบบว่าหวานขึ้นอ่ะคือแบบชัดเลยแต่พอหวานขึ้นมันหอมขึ้นนิดนึงด้วยนะมันเหมือนมันมาด้วยกัน
มันได้อารมณ์หมดเลยความหวานความมัน
พี่ว่าจริงหนูก็น่ากำลังจะชอบอยู่
หอมอ่ะ
กินคำใหญ่ๆเลยลูกกินคำใหญ่ๆไปเลยแล้วค่อยๆเคี้ยวไปเรื่อยๆหนูค่อยๆเคี้ยวค่อยๆ
หอม
กลืนไปแล้วอ่ะ
เคี้ยว เอออย่าเพิ่งกลืนเขาให้อยู่ในกระพุ้งแก้มก่อน
เคี้ยวให้รู้คุณค่า
กลิ่นมันตีดังออกมาเลยอ่ะอันนี้พันธุ์อะไรอะคะ
มันจะขึ้นจมูก หมอนทองตัวมือชี้อยู่นั่นแหละ
อุ้ยหวานขึ้นมากเลยอ่ะหวาน20ก็คือหวานมากแล้วสำหรับเมย์ได้แล้วได้พี่นี่ชำระเงินยังอ่ะ
ยังรับก่อน
ยังอ่ะได้ประมาณนี้ นี่นะคะทุกคนนี่คือทุเรียนของพี่นิดนะคะมูลค่าที่เมย์ซื้อไปนะหมดไป 8,000 บาท
8,000 บาทยังไม่ถึง1โลนะคะ เพราะว่าจริงๆโลที่เมย์ซื้อมันคือโลละ12,000แต่ว่าอันเนี้ยเมย์คือแบบซื้อมาแค่ 1-2 พูพอแล้วก็สนนราคาอยู่ที่
8,000 บาท นะคะแต่เราจะไม่ได้มากินทุเรียนพี่นิดกันตรงนี้ค่ะทุกคนเพราะเมย์ได้ทำการเอาทุเรียนพี่นิดอะเข้าไปรวมอยู่กับทุเรียนอื่นๆที่โลละ 1,200เราจะได้รู้กันว่าแบบ <gasps> มันต่างกันจริงหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็บอกก่อนว่าเมย์เองไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านทุเรียนนะทุกคนเป็นมือใหม่หัดกินทุเรียนก็กินตามที่ชอบแล้วกันแล้วก็กินไม่ได้เก่งมากก็ชอบกินแบบเนื้อกรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างเงี้ยเราได้ทำการแบบ blind test นะทุกคนก็คือรวมแบบทุเรียนแต่ละร้านมารวมๆกันนะคะก็คืออย่างที่ซื้อมาทั้งหมดมี3แบบนะคะก็คือหมอนทองที่เป็นแบบราคาเรทราคาทั่วไปเนาะก็คือโลละ 1,200 หรือว่าขีดละ120 บาทต่อมานะคะก็คือลองก้านยาวด้วยก้านยาวเขาว่าแพงกว่านะทุกคนโลละประมาณ 2,000 กว่า 2,300 2,500 ประมาณนี้ขีดละประมาณ250แล้วก็ของพี่นิดค่ะเมกินเป็นหมอนทองนะคะกิโลละ 12,000 บาท จะหาเจอไหมอะผมเครียดเลยอะ เมย์แยกทุเรียนไม่ค่อยออกหรอกคือแบบ
ใช้คำว่าอะไรดีสักแต่จะกินก็คือกินอยากกินก็คือซื้อแบบอิเล็กค่ะกินได้หมดเลยนะคะ ก็มาดูกันว่า
ลิ้นจระเข้อย่างเมย์จะแยกออกหรือเปล่าว่าทุเรียนที่ถูกและแพงต่างกันยังไง อุ้ยแล้วเริ่มจากอะไรอ่ะเริ่มจากอันนี้ไหมอุ้ยเริ่มจากนี้ดีกว่าอันนี้มันแข็งกว่าอ่ะเริ่มจากชิ้นนี้ละกันจานหมายเลข1ละกันคือมันหลายปัจจัยนะทุกคนพี่นิกเขาอาจจะเลือกในส่วนที่มันแบบแข็งมาหรืออะไรมาก็ตาม อุ้ยอย่างนี้พี่จำได้ปะเนี่ยว่าอะไรเป็นอะไรถามจริงถามจำได้หรอกินเลยแล้วกันเนาะ เหมือนไก่ฉีกปะพี่นิกก็แสดงว่า healthy ดิงั้นน่ะ ทุกคน
เมย์มีข้อครหานิดนึงเมย์รู้สึกว่าอันนี้พี่นิกเลือกส่วนปลายของแบบทุเรียนมาแล้วมันแบบมันแข็งไปหน่อยปะหมายถึงว่ามันแบบมันแห้งไปหน่อยอะ
พี่ต้องเลือกตรงกลางสิเพราะว่าอันเนี้ยเขาได้ตรงกลางนะเนี่ยขอชิมอีกได้ปะ
ไม่ได้มีพิรุธนะแต่ขออีกนิดนึงได้ไหมคะขอเบิกพยานเพิ่มอะ
นี่มันต้องส่วนตรงกลางเหมือนเพื่อนแบบนี้คุณนิกเอ้าเม็ดหายไปไหนอะเอาเม็ดออกให้เหรอแต่ก็ยังถือว่ากรอบเนื้อแน่นนะอุ๊ย
เอาไม่หรอก แบบที่ชอบอ่ะ
เก็บอาการไม่อยู่เลยอะ หวานขึ้นแล้วพี่นิก เนื้อกรอบอร่อย หอม จานที่หนึ่งผ่านไปเก็บไว้กินเทียบอีกนิดนึง ต่อไปจานที่สองด้านนี้คือแบบเนื้อเหลืองอร่ามดีมากส่วนด้านนี้คือแบบแอบมีแบบสุกข้างในอ่ะเพราะงั้นอันนี้น่าจะนิ่มกว่ามากเลยอ่ะเพราะว่าผมแบบไม่ถนัดที่มันสุกเกินไปอ่ะ กลิ่นแรงมากอันนี้ ทำเป็นแบบว่า กลิ่นแรงวะ
ก็ไก่ฉีกอยู่นะอันนี้
เหมือนอยู่อ่ะแต่กลิ่นมันแรงกว่า หวานกลิ่นชัดชัดแบบทุเรียนกินคือกินในบ้านป้อมยามรู้ว่าบ้านนี้กำลังกินทุเรียนอ่ะอันเนี้ยคือกลิ่นแบบแรงแต่ก้านยาวตอนที่เมย์ชิมที่ตลาดอ่ะก้านยาวมันเป็นแบบเนื้อครีมมี่อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้หวานมาก อันนี้นุ่มมากจับมาก็คือแบบยวบยาบอ่ะ ว้ายตายแล้วครับสั่งปลาคาร์ฟได้ปลาดุกคลองเตยเตรียมตัว อันนี้ทำไมไม่มีกลิ่นอ่ะ
คือเหมือนกินอันนี้เสร็จแล้วอ่ะเหมือนจมูกดับอ่ะมันเหมือนเมย์ไม่ได้กลิ่นอะไรแล้วแหละต้องมียาดมไหมต้องดมกาแฟต้องมีอะไรล้างจมูกไหมอ่ะทำไมมันแบบมันไม่ได้กลิ่นอะไรแล้วอ่ะ
ชีคนนี้ก้านยาวแน่เลยอ่ะแต่เป็นเนื้อไก่ฉีกฮะ งงละ แต่ครีมมี่มาก อันนี้มาจากที่เขาห่อทุเรียนปะ
ใช่
ทิชชู่ ห่อทุเรียนไม่เป็นไร อันนี้ครีมมี่มากทุกคน
กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
ใช่แต่เนื้อมันครีมครีมมากเลยอะถ้าเทียบกับเนื้อไก่ฉีกอะทำไมเราต้องเรียกทุเรียนเป็นเนื้อสัตว์วะงงอันนี้เป็นแบบเป็นเส้นๆเลยอะ แต่ texture creamy ชอบไหมเมย์ไม่ชอบแฮะ คือตอนนี้ต่อไปอะไรอะลำดับถัดไปของเราคืออะไรอะงง
ถัดไปคือต้องทายแล้วล่ะ
ต้องตามหาเหรอว่าทุเรียนที่แพงที่สุดเราซื้อมาคืออันไหนเหรอ ยากละ ซวยละคืออันดับแรกไอ้ก้านยาวอะเมย์เดาว่าน่าจะอันเนี้ยเพราะว่าคนขายเขาบอกเมย์ว่าก้านยาวเนื้อข้างในจะ creamy มากๆแต่ไอ้กลิ่นอันนี้มันเตะจมูกแรงมากเลยอะเมย์ว่าเนี้ยก้านยาวไม่ใช่พี่นิดของเราแน่นอนตัดออกก่อนไม่คนใดก็คนหนึ่ง อันนี้มีซาวเองนะ อันเนี้ยเขากรอบไปหน่อยอ่ะก็เลยหวานน้อย ซึ่งตอนที่เมย์ชิมพี่นิดอ่ะเมย์รู้สึกว่ามันหวานมาก เหมือนเขาเลือกให้แล้วมันหวานมาก เมย์ก็เลยค่อนข้างคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ เป็นของพี่นิดแน่เลยอ่ะ ใช่ คุณ spoil ด้วยจานประจานทำไมเคลือบทองมาอย่างนี้ หรือเปล่า อ่ะ เมย์ขอตอบว่าทุเรียนโลละ12,000ที่ไปซื้อมาจากการ blind taste แบบไม่รับรู้ว่าซื้อชิ้นไหนอะไรยังไง คือแบบหลับหูหลับตาตอนที่พี่นิกจ่ายเงินแล้วเมย์ก็แบบให้พี่นิกถือถุงแล้วเมย์ก็แบบไม่เห็นไม่เห็นไม่หือไม่อือใด ๆนะคะ ขอตอบค่ะ ทุเรียนโลละ12,000คือจานตรงกลางใช่หมือไล่
และคำตอบที่คุณเมย์เลือก
อันเนี้ยเขากรอบไปหน่อยอ่ะก็เลยหวานน้อย ซึ่งตอนที่เมย์ชิมพี่นิดอ่ะเมย์รู้สึกว่ามันหวานมาก
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
เฮ้ยก็จะเฉลย
<laughs>
ถูกท้ายแล้วเร็วๆอ่ะถือรอถือรออันเนี้ย
อ๋อ เย้ผิดครับ
พูดจริงเหรอ
<laughs> จริง ช็อก เหมือนง่ายอ่ะแต่ยากนะ
เมื่อกี้น้องวิเคราะห์มาดีมากนะพี่รู้ใช่ปะจานไหนอ่ะ อุ้ยขอถ่ายอีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ อุ้ยหน้าแหกเวอร์ อันนี้แหละถ้างั้นอ่ะสีมันเหมือนกันเลยอ่ะ อันนี้ปะ
ผิดครับ
เดี๋ยวทุกคนเมย์ขออธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าอย่างที่พี่นิกบอกเลยอ่ะ
เมย์ไปจำรสชาติตอนที่แม่ค้าแต่ละท่านให้เมย์ชิมแล้ว เมย์จำได้ขึ้นใจเลยว่าก้านยาวอ่ะเนื้อจะ creamy จ้าหมอนทองอ่ะเนื้อจะแบบกรอบแล้วก็แบบมีให้เลือกทั้ง creamy กับเนื้อไก่ฉีกแล้วเขาก็ให้เมย์ชิมก้านยาวที่ข้างนอกกรอบและข้างในกลายเป็นเนื้อครีมคือไม่มีเส้นๆเลยอ่ะ
แล้วเมย์ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยที่ข้างในแบบกรอบนอกแล้วข้างในมันเป็น creamy เป็นก้านยาวคือแบบปักใจเชื่อว่าชีคนนี้ก้านยาวแน่นอนอะ <gasps> ได้ยังไงอะ คือเมย์รู้สึกว่าที่ต่างกันมันคือระดับความสุกอะทุกคนที่เห็นได้ชัดเลยละกันเพราะว่าเรื่องรสชาติกับกลิ่นเนี่ยอย่างอันเนี้ยเมย์รู้สึกว่ากลิ่นอันเนี้ยแรงกว่ากลิ่นจานเนี้ยแรงกว่า ระดับความสุกจานเนี้ยสุกกว่า มันก็เลยเป็นเรื่องของระดับความสุกหรือเราไม่เชี่ยวชาญเรื่องของทุเรียนก็ไม่ทราบได้นะแต่ถ้าใครชอบที่เป็นแบบเนื้อเนียนเนื้อนุ่มเนื้อครีมอะอันเนี้ยก็จะเหมาะแต่ใด ๆ ก็คือ มันก็ต่างจนเมย์นึกว่ามันเป็นก้านยาวเอางี้งงตัวเองอยู่ขอชิมมันอีกได้ไหมอะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอชิมพี่นิดอีกทีหนึ่ง อีกสักตั้งนะมันต้องมีอะไรที่แตกต่าง เหมือนว่าของพี่นิดเขาอะข้างในจะเป็นเนื้อครีมมากกว่า อันนี้อีกอันนึงพี่นิกไปหยิบมาให้อันที่เมย์ขอกรอบนอกนุ่มในนะคะ อาจจะได้เป็นแบบภูเล็กมั้งคิดว่านะเนื้อมันเลยเม็ดเขาเรียกอะไรเม็ดมันใหญ่อะเนื้อมันเลยน้อย
เขาอาจจะเห็นว่าหนูบอกว่าชอบแบบแห้ง
แต่ ใช่แต่ว่าเมย์ไป request เขาไงว่าขอกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ย ก็เลย
ชิมเทียบเฉยๆอย่างเงี้ยเข้าใจละ อันนี้มันแห้งกว่า แต่ว่าถามอีกนิดนึงได้ไหมอะสรุปว่าอันไหนก้านยาวก่อนจะได้เทียบแค่หมอนทอง
ๆอันนี้ก้านยาว
เอาเหรอ
ใช่
แล้วพอพี่บอกปุ๊บเนื้อข้างในมันเป็นทรายๆละเอียดละเอียดอะมันเป็นเมื่อกี้แล้วมันก็แบบมันมีจังหวะจะเป็นนุ่มๆเป็นแบบละเอียดละเอียดเป็นเม็ดๆอะโอ้ย ชีก็ไม่น่ามั่นใจขนาดนั้นเลย มีอันนี้มาให้ชิมอีกอันนึงมะ
มี
ขอเทียบอีกขอเทียบอีก โอ้โห อันนี้ก็คือหมอนทองโลละ1,200ฮะ อ๋อ เข้าใจ ก็เลยแบบว่าก้านยาวมันเลยเม็ดใหญ่ปะด้วยธรรมชาติของมันอันนี้เมย์ก็ไม่รู้ท่านก็ตัดอันนั้นทิ้งไปเลย แต่ด้วยสิ่งที่เมย์ request ละกันว่า request กรอบนอกนุ่มใน นี่ โลละ1,200นะคะ เห็นเลยว่าเป็นแบบเป็นเส้นๆน่ะ ถ้าคนชอบทุเรียนที่กลิ่นแบบจุกๆอ่ะอันโลละ1,200คือกลิ่นมันแบบ มันเข้าไปถึงโสตประสาทคือตอนเนี้ย
ลมหายใจคือหายใจออกเป็นเธอค่ะ หายใจเข้าก็เฮ้อเธอ หายใจออกก็เฮ้อเธอ เพลงเก่ามาก
แต่หายใจเป็นเธอเรื่องจริง เดี๋ยวขอบิของพี่นิดดูอีกสักหนึ่งแมตช์อันนี้ของพี่นิดนะฮะ คือเนื้อมันแน่นแบบ มันข้างนอกมันกดแล้วมันแน่นมากเลยอะทุกคนดูดิ ข้างในมันไม่เป็นเส้นอะก็เป็นอยู่แต่ว่ามันนุ่มกว่า ข้างในเขาเป็นครีมกว่าไม่รู้ทำไม หรือแค่เพราะรู้แล้วแล้วร่างจิตมันปรุงแต่ง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือทำไมเราทำให้ทุเรียนมันน่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวได้ถึงขนาดเนี้ย อ่ะทุกคนสรุปว่า mission ในวันนี้ในการถ่ายทุเรียนโลละ12,000ของเมย์นะคะ ชีคนนี้ก้านยาวแน่เลยอะ หวานกลิ่นชัด fail ค่ะ ก็ไม่ได้แปลกใจมากเพราะว่าปกติกินอะไรก็แยกออกยากอยู่แล้วแต่ว่าก็ fail อยู่ดีอะก็รู้สึกว่าแบบก็ชีมั่นใจประมาณหนึ่งอะว่าชีจะทายถูกแต่ก็ทายไม่ถูกนะคะทุกคนทางนี้ทางนั้นนะคะ ทั้งหมดก็เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะไม่ความเห็นส่วนตัวหรอกมันไม่เห็นมีความเห็นอะไรเลยอ่ะสรุปให้นะคะว่าทุเรียนต่างกันไหมเมย์ตอบให้ว่าเมย์รู้สึกว่าไม่ได้ต่างมากสำหรับเมย์ที่ไม่ได้กินทุเรียนแบบลึกซึ้งจริงจังคือกินปีละครั้งให้พอหายอยากแต่ก็อย่างที่บอกว่ารสนิยมการกินทุเรียนของเมย์มันคือแบบเมย์ชอบแบบกรอบๆแบบกรอบนอกนุ่มในนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลิ่นไม่แรงเกินอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยไม่เก่งในการแยกด้วยหรือเปล่าแต่ใดๆความต่างละกันที่เมย์สัมผัสได้จากประสบการณ์ที่ไปซื้อมาทั้งหมดนะคะก็คือการเลือกละกันการเลือกทุเรียนให้อ่ะพี่นิดอ่ะเขาดูมีความแบบใส่ใจมากกว่าหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเขาพูดเก่งเขาขายเก่งด้วยซึ่งมันทำให้เราเพลินคือมันเป็นการซื้อทุเรียนที่แบบ happy สนุกสนานแบบเหมือนมีแม่ค้าที่เขาแบบเอ้ยพยายามที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็ชวนคุยเก่งอะนะเขาขายเก่งมากเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นความรู้สึกของแบบว่าเวลาได้ซื้อแบบของที่มันพรีเมียมขึ้นนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แตกต่างคือ packaging ละกัน packaging เขาอาจจะมีแบบเป็นกล่องแล้วก็แบบเป็นโลโก้สกรีนอะไรเงี้ยก็คือเหมาะกับไปซื้อฝากซื้ออะไรก็คือดูไม่ได้เป็นทุเรียนธรรมดาดูเป็นทุเรียนแบบแพ็คใส่เรียบร้อยเสร็จสรรพอะไรอย่างนี้ทางนี้ทั้งนั้นแล้วแต่คนสะดวกนะคะว่าสะดวกกินแบบไหนถามเมย์ว่าควรไปลองไหมก็ถ้าไม่ได้ติดขัดสนหรืออะไรยังไงอ่ะอยากลองก็ลองได้นะขั้นต่ำเขาให้สั่งแบบครึ่งโลอ่ะทุกคนก็ยังน่าจะยังพอกินได้อะไรเงี้ยคือลองให้รู้อ่ะก็ลองได้ข้างในมันเป็นเนื้อครีมดีของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจอ่ะของแต่ละคนว่าอยากจะกินแบบไหนอยากจะชอบแบบไหนอยากจะซื้อแบบไหนนะจ๊ะ
แต่ว่าถ้าสมมติอ่ะสมมติเนี่ยเลือกสามคนเนี้ยหนูต้องกินอันหนึ่งหนูกินอันไหน
ถ้าชอบที่สุดใช่ไหม
อ่ะชอบที่สุด
เอาแค่3จานนี้นะทุกคนขอบอกก่อนเอาแค่3จานนี้ที่แบบว่าได้มากินแล้วกันใน3จานนี้ที่อร่อยสุดอะคือน่าจะพี่นิดที่พอดีสุดเพราะว่าก้านยาวอะมันไก่ฉีกก็จริงแต่มันหวานน้อยไปหน่อยแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นทุเรียนให้มาแบบรันจวนอะคือกลิ่นมันน้อยเพราะว่ามันสุกน้อยเกินไปอันนี้เดาเพราะว่ามันไก่ฉีกเกินมันแห้งไปหน่อยต่อมาอันเนี้ยอย่างที่เมย์บอกอันเนี้ยกลิ่นมันแรงเกินไปสำหรับเมย์เขาอาจจะหยิบมาอันที่มันสุกเกินไปอะคือมันเลยกลิ่นทุเรียนแบบทุเรียนแบบมันกลิ่นเตะจมูกอีกนิดนึงจะเป็นทุเรียนกวนแล้วอะนึกออกปะมันกลิ่นมันแรงมากอันเนี้ยแต่เรื่อง texture อะจะชอบประมาณไก่ฉีกแบบไม่ต้องฉ่ำมากแต่เรื่องกลิ่นเรื่องความหวานอะคือของพี่นิดมันหวานพอดีสุดแล้วอันนี้หวานเกินอันนี้ก็จืดเกินอันนี้หวานพอดีแต่เนื้อของพี่นิดอะ
ข้างในที่เป็น creamy อ่ะส่วนตัวเมย์เองอ่ะก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นรู้สึกว่ามัน creamy เกินไปแล้วเมย์รู้สึกว่ามันจะมีจังหวะเกือบจะแบบเอ๊ะมันจะเละหรือเปล่าแต่ข้างนอกมันดันแบบกดเข้าไปแล้วมันแข็งอ่ะงงงไอ้จังหวะนี้แหละงงข้างนอกคือแบบข้างนอกคือมันแข็งนะแล้วข้างในมันเป็นแบบเนื้อครีมแบบเนื้อแบบนิ่มๆมันคือ creamy อ่ะ
ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยพอดีตอนเนี้ยเมย์เริ่มมีอาการแบบ แสบคอคือกินทุเรียนจนแสบคอแล้วก็แบบกินน้ำเท่าไหร่ก็ไม่พอในส่วนของคอว่าแสบแล้วจมูกตอนเนี้ยตายไปแล้วจมูกเหมือนดังแบบหูดังตันอ่ะอันเนี้ยคือกลิ่นมันหุยหุยมากเลยอ่ะ
พี่กำลังงงอยู่เหมือนกันว่าเขาไม่ได้หยิบก้านยาวให้เราผิดใช่ไหม
ใช่ไหม
เพราะว่าตอนที่ชิมที่ร้านอ่ะมันเนื้อมันครีมอยู่จริงๆนะ
ใช่พี่น้องไม่ได้คิดไปเองนะพี่ลองเคี้ยวดูก่อนนะมันจะมีเม็ดสากๆนิดนึงไม่รู้ว่าอันนั้นเรียกว่า creamy ของเขาได้ไหม
ก็มีโอกาสเป็นก้านยาวอยู่
อ่ะอันนี้ฝั่งที่เละขึ้นมาหน่อยกินกัดแค่อันนี้ creamy ไหมสรุป
มันก็ไม่เท่าตอนกินที่ร้านนะตอนกินที่ร้านนี่คือแบบมันต่างชัดเลยน้องก็เลยตีไปอันนี้
มาแล้วเดี๋ยวน้องให้พี่ชิมพี่นิดแล้วพี่จะพูดว่าพี่นิดอ่ะก้านยาวชัวร์อันนี้ที่เป็นตัว creamy นะ
เข้าใจ
เมย์ก็เลยเข้าใจว่าชีคนนี้คือก้านยาวชีก็มัวแต่ไปยึดติดว่าก้านยาวต้องเป็นเนื้อครีม
พี่ก็เลยบอกไงหนูยึดติดแน่นอน
ก็ยึดติดดิเรียนมาอย่างเงี้ยแม่ค้าสอนมา ผมก็ต้องเชื่อเขาดิว่าก้านยาวเท่ากับ creamy
โอเคนี่คือควรหยุดแล้วเหรอ แบบอยากศึกษาอีกนิดนึงอะแบบ เอาว่าใครอยากลองไปลองกินกันได้นะคะทุกคนมาลองชิมให้แล้วไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมหรือไม่อย่างไรอยากกินเองด้วยนะคะก็เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะใครชอบกินทุเรียนแบบไหนบอกได้ใครรู้ว่าก้านยาวเนื้อที่แท้จริงควรเป็นอย่างไรก็บอกได้นะคะใครมีประสบการณ์การกินทุเรียนยังไงก็บอกได้เช่นเดียวกันส่วนเมย์ถ้าหลังจากวันนี้ไปไม่สบายเป็นไข้ร้อนในก็เดี๋ยวจะมาบอกนะคะใต้คลิปว่าใช่ค่ะหลังจากที่ดิฉันถ่ายคลิปนี้ไปเกิดอาการใดๆบ้างเพราะว่าวันนี้กินทุเรียนไปเยอะมากก็กินไม่เยอะกินเต็มที่ประมาณภู2ภูอะไรอย่างนั้นอ่ะอุ้ยเยอะอยู่นะ ภูใหญ่ด้วยให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะวันนี้เมย์ขอตัวไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะมือเลอะนิดนึงอ่ะสวัสดีค่ะ